เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ก่อนจะดูคลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะไม่มีคลิปสนุกๆออกมาให้ดูนะ ช่วยกดแหน่นะครับผมคนหนึ่งไลค์ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย เฮ้ยผักหน้าร้อนนี่เลยนะเนี่ยนูมนะ โอ้ยที่ไหนเนี่ยฮะพาไหนที่ไหนอ่ะเนี่ยนี่มันแบบเรื่องหาดเนี่ยรีสอร์ทเนี่ยพักผ่อนเนี่ย เราไม่ค่อยอยากเล่นน้ำแล้วเพื่อนเราอยากเป็นนอนต่อมแต้มมากกว่า <laughs> แล้วแต่นายโอ้โหเนี่ยออกจะดีนะเว้ยฮึบ มีไงแล้วก็มาที่แต่นอนอย่างนี้ด้วยดีเดี๋ยวนอนได้นี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโคตรสบายเลยไอ้ลุงมาลาเลยนุ๊บไม่เอาอ่ะลาไม่เนี่ย มันรู้สบายรู้ไหมลุงสมิธลุงอยากกลับบ้าน อะไรของพวกลุงเนี่ยอะไรพวกแกนะไม่มาไม่เที่ยวเลยเนี่ยเลย ก็ไม่อยากอยู่บ้านนะครับไม่อยากอยู่นี่อ่ะ ใช่เพื่อนเราอยู่บ้านแล้วแต่นายเลย เดี๋ยวซื้อบ้านนี้ชัวร์เอาไม่ใช่บ้านนี้ก็บ้านปกติอ่ะเราจะได้ไปขโมยของนายต่อ <laughs> ไม่ต้องเลยเว้ยโอ้ยอะไรกลับไปหาไอ้พวกนั้นได้ไปเนี่ยพวกไหนลุงกับพวกที่เป็นพวก creeper บอกเลยโอ้ยคิดถึงเหลือเกิน <laughs> อะไรเด้อมาเที่ยวกันแบบไม่มาเที่ยวเลยมาอะไรไม่ฮะ มันได้อีดิว่าแต่ what หน้าอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้ยป้าบอมันคืออะไรอ่ะ อยากรู้ก็ไปดูดิ เอ้าพูดงี้ก็ได้โอเค โอ้ยมีสะพานด้วย สะพานโอ้มีเพชรด้วยเย็ดเค เอาล่ะทีนี้ไม่มีของอยากมา let's go โอ้ยมีเป็นสะพานเนี่ยเหรอ โอ้ย ของอะไรเนี่ยโอ้ยหนึ่งนักเก็ตหนึ่งทองสวย เอ้ยกระโดดก็ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าฮึบหนึ่งสองเนี่ยแล้วก็สามปึ๊บโอ้ยก็ไม่ยากนี่หว่าถ้าไม่มีเราลวงเราเลยโอเคสามอันมาได้ต่อโอ้ยทำบุญทำทานหน่อยครับทำบุญทำทานหน่อยแล้วมันจะไปยังไงอะทำบุญทำทานหน่อยครับทำบุญทำทานหน่อยครับทำบุญทำทานอะไรอะไหนมีอะไรโอ้ เฮ้ยนี่มันยาลอยตัวด้วยว่ะขอบคุณทำบุญทำทานนะครับขอให้โชคดีนะครับโอ้ผมต้องกินยาไปเหรอเฮ้ยแล้วโดนรัวไม่ได้เหรอถ้าโดนรัวโดนตัดสิทธิ์นะครับ ได้อย่างงี้สิโอเคมา เฮ้ยจะโอ้ลอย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 โอเคแต่อยู่ได้อยู่เฮ้ยโอเคมาหนึ่งต่อไปฮึบ โอ้ยจุบ โอเคโอเคค่อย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 อึ๊บโอเคสุดท้ายแล้ว ฮึบ ฮึบเอ้ยปุ๊บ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 เจ๊ลอยอยู่โอเคกล่องเลยโอ้ยถาเพชรเหรออะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคอย่าพลาดเถอะปุ๊บ เอ้ยการมาที่นี่ต้องจ่ายค่าสวยก่อนตัวผ่านเฮ้ยหมายความยังไงอ่ะถ้าน้องจะผ่านดีๆน้องก็ต้องไปดีๆนะน้องนะหรือไม่ต้องจะโดนพี่ฟัน พี่ผมไม่มีตังค์พี่เอาแก้วไปกินนะพี่เฮ้ยไม่ได้พี่ไม่ชอบแก้วเอามาเอาแก้วเอาตังค์ให้พี่นะเลยอย่างนี้เลยนะ มันได้อย่างนี้ดิ มันพี่จะกินด่าผมไหมพี่ กินดาบผมไหมอ่ะกินดาบผมไหม ไม้หมดอ่ะไม้หมดไม้หมดอ่ะไม้หมดฮะไม้หมดฮะโอ้ยมันเก่งกว่าเราอีกนะมันเก่งอ่ะ เฮ้ยคือช่างสปาร์กระจ่องเลยเนี่ยโอ้ที่ขุดเพชรนี่รางวัลโหขุดเลยโห โอเคดูเพชร โอ้สุดยอดเลยเฮ้ยแหมมันได้อย่างงี้สิแต่ตรงนั้นอย่าไปยังเลยแต่จะไปยังไงดี ใช่เลยตรงนี้เลยดีว่าเจ๋ง โดดลงก็เรือไปขับแม่งเลยแต่ มันก็ไม่น่าใกล้นั้นโอเค มาเดี๋ยวจะขับไปนู้นก่อนตรงนั้นเหมือนต้องทำอะไรสักอย่างเลยโอเคโอเคโอเคมาแถวนั้นมีเรือน่าจะโอเคอยู่ ฮึบ แล้วก็ขึ้นไปไอ้ตรงนี้คุ้นๆเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเหมือนที่เรามาจากการเอเลี่ยนเลยเฮ้ยใช่เหรอนี่สะพานเอเลี่ยนปะเนี่ยเฮ้ยโอเคน่าจะขึ้นได้อยู่ ถ้าไม่มีแล้วก็เราที่ขุดขุดไป ฮึบฮึบฮึบ โอเคขุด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 โอเคขุดเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก ขึ้นไปขึ้นไปฮึบฮึบมาถึงแล้วจ้าฮึบ ไหนเจ้าสะพานนี้มีอะไรรออยู่ฮะโอ้ยมีรถเหรอเฮ้ยรถ3คันขึ้นไปนู่นโอเคเอารถที่ดีที่สุดก็คือรถนี่เลยนี่แหละรถส่วนของเราไปเลย let's go โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย ไม่ยอมแพ้ โอ้ย รถนี่มันกระจอกเลยโอ้ขึ้นแล้วก็ต้องขึ้นใหม่อ่ะโอ้โถเอ้ยแต่ตอนนี้ให้ได้ขึ้นยังอยู่ถ้าเราว่าทำทางดีว่าเนี่ยเนี่ยขุดตรงนี้แล้วก็ทำทางไว้ฮึบ ฮึบฮึบโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ อึบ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  ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นเราหนึ่งรอบนี้รถไม่แรงเลยหรือว่าเราทรงตัวไม่ดีเองเฮ้ยเราจะต้องเชื่อมั่นในรถนี้ถ้าไม่เชื่อถ้าเชื่อไม่ได้เราก็ต้องบอกว่า ปรับเปลี่ยนรถคันใหม่เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเดิมฮึบอึบอึบอึบโดดซ้ายขวาซ้ายขวาโอเค วางนี่หน่อยนึง มา เราต้องมาลองใหม่ทีนึงฮึบลองคันนี้แหละนั่นเร็วสุดแล้ว ฮึบ เอาละ นั่งนี่ขี่ดิ let's go โอ้ย โอ้ย มันรุนแรงไป เฮ้ยหรือต้องคันใหญ่วะ ไปเลย คุณพ่อ let's go โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยได้ว่ะเย็ดเคนี่มันสุดยอดลกหน้าเลยเฮ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบล่วงโอ้โหสมแล้วจริงคันนี้โอ้เจ๋งแจ๋วอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะ5 ครั้งต่อรอบคือทีได้5 ครั้งเหรอเจ๋ง1โอ้ เอาได้เพชรกับทองอุ้ยโอกาสของเซเว่นสิบเหรอยัดเคเอ้ยอีกรอบนึงได้เหล็กรอบนี้โอ้โหโคตรจะเค็มเอ้ยต้องมีของดีบ้างเนี่ยเฮ้ยเอ้ยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอึ๊บอึ๊บอึ๊บตีตีตีอ๋อตีอู้โอ้เลยโอ้เอาตีเทไม่รอดกับเพชรอุ้ยซีซีเลยเหลือกี่รอบดิอีกสองรอบ ตีตีตีเออตีได้เพชรไม่รอดอีก โอ้ยแต่ก็คุ้มเนี่ยแต่เฮ้ยรอบเดี๋ยวรอบนี้ต้องเอาใหม่รอบนึง อีกรอบนึงเราต้องใส่รถคันเล็กๆไปสู้เออใช่มา let's go ไปขับไปเลย เออจะขออีกรอบนึง ด้วยความรถที่ มันต้องปีนป่ายทุกสิ่งได้โอ้โหปีนอย่างจริงเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้น อ๋อ โอเคขึ้นละ เราเอาแบบนี่มันกลายเป็นชาวกะเหรี่ยงนะคือว่า โอ้ดูดิแบบ <laughs> มันจะไปไม่ได้หัวคนจะแข็งขนาดนี้ที่ว่าจะเอาขึ้นงี้ได้เหรอเอ้ยเป็นไปไม่ได้อะรอบนี้ต้องเอารถคันที่เรา ชอบที่สุดคันเล็กๆคันนี้แหละมินิมอลแล้วอันนี้เร็วไปเออคันนี้แหละ ฮึบมาอีกรอบนึง ฮึบปุ๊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 บ let's go วู้ เป็นไงอ๋อก็ไม่ก็ง่ายๆดีว่ะโอ้ยกหน้าเนี่ย <laughs> โอ้เฮ้ยนี่ปั๊มได้เลยเนี่ยโอ้โหเป็นสะพานที่ดีจริงเฮ้ย